ความสวยงามความลงตัวความทันสมัยไม่แพ้ใครเลยค่ะ หลังคา panoramic sunroof ขนาดใหญ่ เปิดด้วยระบบไฟฟ้า Wide Screen Cockpit ความละเอียดขนาดสูง Intelligent Light System เขาเป็นระบบไฟอัจฉริยะ Caliper Brake ประทับตาด้วยมีคลิประบายอากาศ
ครับ เขาเรียกอะไรอะรูคมกลมดิกไม่มีร่องไม่มีรอยเลยอะ
อ่า
ขึ้นขับปุ๊บนิ่งมากรู้สึกชอบเลยโอ้โหนี่ขับธรรมดาเลย
โอ้โหแสงจากเย็นเขาแบบมา เดี๋ยวเดี๋ยวพอทุกแนว
ได้ไหมเพลงเมื่อกี้ได้ไหม
ใช่
ได้นะโอเค
E-Class รุ่นท็อป ออปชั่นครบ ผ่อนสบายๆ กับ Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี สองจุดศูนย์ AMG Dynamic ปี สองพันสิบเก้า Plug-in Hybrid ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม คันนี้ ค่าตัวตอนป้ายแดงเนี่ย
สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทรถวิ่งเพียงหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโล
ด้วย ใช่ค่ะ เป็นตัวท็อป
อ่า
ออปชั่นมาเต็มไฟเนี่ย multi-beam แอล อี ดี แล้วซึ่งเป็น Intelligent Light System เขาเป็นระบบไฟอัจฉริยะ สามารถติดดับได้เองโดยอัตโนมัติเขาควบคุมเอง แล้วตัวปรับการเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยอยู่ในโคมเดียวกันกระจังหน้าแบบ
โอเค
เอ เอ็ม จี ค่ะ จะมีเรดาร์อยู่ในตัว Mercedes-Benz มาพร้อมด้วยกล้องรอบคันค่ะ
ครับ
ไปดูเรื่องของโครงสร้างและ body กันค่ะ
น้องใหม่ของเราวันนี้นะครับผมนี่ใสๆนะฮะตาอยู่ครบนะครับไม่มีชำรุดนะติ๊กเกอร์อยู่ครบแผ่นกันความร้อนอยู่ครบไม่มีรอยขยับเลยเห็นไหมใสๆนะดูแก้มด้านนี้นะครับมอกอะไรอยู่ครบรอย mark เห็นไหมอยู่ปกติไม่มีการไขไม่มีการถอดนะด้านล่างไม่มีรอยหักไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยต่อนะครับไล่ใบครับสวยงามครับผม
ค่ะ เครื่องยนต์เบนซินรหัส เอ็ม สองเจ็ดสี่ นะคะ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะ สองร้อยแปดสิบหก แรงม้าแล้วก็แรงบิดที่
โอ้แรงมาก
ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
มาพร้อมแม็กสิบแปดนะครับยางปีสองพันยี่สิบสองนะครับผม
ใช่ค่ะ คาลิเปอร์เบรกประทับตาด้วยแบบมีคลิประบายอากาศให้
ครับ
อี คิว Power ค่ะ บ่งบอกถึงระบบ
อ่า
Plug-in Hybrid นั่นเอง
ด้านข้างสวยงามครับผมแต่คันนี้นะถูกใจอย่างนะดูดิบอกแบบสวยงามมากเลยนะไม่มีร่องไม่มีรอยเลยอ่ะ
อ่าเม็ดสปอตเม็ดอาร์คคือทุกอย่าง
ใช่เขาเรียกอะไรอะรูคมกลมดิก
ใช่เลยค่ะ
รู รูเขาเรียกอะไรนะ
รูกลม
คมดิก
โอ้โห
เรียกไม่รู้เรียกว่าไงนะแต่สวยงามมากครับผมสีสันหรืออะไรเงี้ยคือความแข็งแรงของเหล็กนะนี่
โอเค ค่ะ
คือมันไม่บางนะมันหนามากนะนี่สวยงาม
ที่พี่ตั้มเนี่ยเปิดโครงสร้างให้ดูเนี่ยคืออยากให้คุณผู้ชมได้เห็นผ่านจอผ่านกล้องได้เลยเผื่อว่ายังไม่สะดวกมาดูใช่ไหม
มา นี่ เบาะเบาะเบาะหลังนี่เบาะหลังเนี่ยแน่นๆเลยนี่เรียวๆเลยไม่มีรอยย่นเลยอ่ะ
อ่า ตัว belt เนี่ยจะเป็นแบบ belt bag ค่ะ ก็คือจะมีเหมือนแอร์แบ็กอยู่ในตัว
ครับ
ในตัว belt เลยอ่ะ
แอร์นี่ออกทุกจุดนะมีด้านตรงกลางอีกมีด้านข้างประตูด้วยนะกล้องตามผมมากล้อง
ค่ะ
ดูนะฮะดอกแน่นๆเลยยางปียี่สิบสามนะคู่หลังนะเนี่ยของมิชลินนะแน่นๆเลย
ค่ะ ใช่เรื่องของเซ็นเซอร์มีมาให้ หก จุดปลายท่อคู่เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็น
เขามีอะไรช้างคู่นี่อะไรท่อคู่
ท่อคู่เป็น เอเอ็ม
โอเค
จี Dynamic ค่ะพี่ตัวท็อป
โอเค
รวมถึงฝาท้ายนะคะ จะเป็นฝาท้ายระบบเปิดประตูแบบ kick sensor ได้ หรือที่เรียกว่า power tailgate
ข้างหลังปลดล็อกได้นะครับ เป็นเบาะพับได้เห็นไหม
สามารถขยายห้องเก็บสัมภาระตอนท้ายได้
ท้ายสวยงามนะครับ โอเคเลยครับนะฮะ
ค่ะ Mercedes ไปทำ plug-in มาเยอะมาก แล้วไม่ได้มีปัญหาเรื่องระบบไฮบริดอะไรเลยนะใช้งานได้ดีวิ่งไปได้อีกประมาณ
ถูกต้อง
สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรได้อีก ชาร์จไฟบ้านก็ถ้าใช้ Mercedes Wallbox เนี่ยประมาณไม่ถึง สอง ชั่วโมง
ใช่นะครับ สวยงามนะ
คือพี่ตั้มเนี่ยเช็คให้ดูนะทุกจุดเนาะว่ารถเนี่ย โอเค
นี่เข้าที่ผมดูแล้วนะเบาะเนี่ยขับแค่อย่างเดียวมีแค่คนขับคนนั่งอะไรไม่แทบจะไม่มีคนนั่งอะไรจะขับอย่างซะส่วนใหญ่
ใช่ค่ะว่า E-Class เนี่ยน่าจะขับสนุก
นะ เนี่ยเขาลอยเลยมีมีแค่เฉพาะคนขับนะ
อี สาม ห้า ศูนย์ อี AMG Dynamic คันนี้ มาพร้อมหลังคา Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่ ที่เปิดด้วยระบบไฟฟ้า One Touch เพียงครั้งเดียว พวงมาลัย เอ เอ็ม จี Sport สาม ก้านท้ายตัด Multifunction จอเรือนไมล์คันนี้เป็นหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล Wide Screen Cockpit ความละเอียดขนาดสูง สีสันคมชัด เชื่อมต่อยาวไปกับหน้าจอกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว มาพร้อมกับลำโพง Burmester Surround Sound ปุ่มสำหรับปรับเบาะไฟฟ้า Memory Seat อีก สาม ตำแหน่ง พร้อมกับ Ambient Light หกสิบสี่ เฉดสี ความสวยงามความลงตัวความทันสมัยของ อี สาม ห้า ศูนย์ อี คันนี้ไม่แพ้ใครเลยค่ะ
ขึ้นขับปุ๊บโหรู้เลยว่าช่วงล่างนิ่งมาก
ค่ะ
เงียบมาก
ค่ะ
แบบนิ่งๆเลยอะขับแบบรู้สึกแบบรู้สึกชอบเลยอะ
นิ้งก็ชอบค่ะพี่ คันนี้คุ้มมากๆอ่ะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปนะ ออปชั่นเขาเลยมีมาให้ครบ แล้วเป็น E-Class เป็นไซส์ขนาดกลางที่หลายท่านนิยมกันเลย
ใช่ ประหยัดไปเยอะมาก
เนาะที่เด่นๆเลยนะตรงพวงมาลัยเนี่ยก็จะได้เป็นแบบสปอร์ตนะ
อืม
เอเอ็ม
ครับผม
จี ท้ายตัดด้วย
เหมือนรถแข่งเลยนะ
multifunction เนี่ยจะมีตัว Touchpad Controller ให้ตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวพี่ตั้มจะลองเรื่องของการเร่ง
ครับ
speed นิดนึงเขาบอกว่าจากศูนย์ถึงร้อยเนี่ยได้อยู่ที่ หกจุดสอง วินาที หกจุดสอง วินาที top speed ของเขาเนี่ย สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
โอ้โหนี่ขับธรรมดาเลยเนี่ย
โอ้โหแสง ใจเย็นค่ะแบ๊ะๆๆๆค่ะ
โอ้ย
โอ้ my god เอาอีกแล้วนะคะพี่ตั้ม
เสียวอีกแล้วเหรอ
คือพี่ตั้มไม่เห็นรถข้างหน้าหรือเปล่าคะโอ้ยตัวโหมดการขับขี่ก็ปรับเปลี่ยนได้จากตรงนี้นะคะ
เห็นครับผมเห็น
ตัว Eco Mode Comfort Mode Sport แล้วก็ Sport Plus ค่ะ
โอ้
โอเคงั้นพักก่อนนะคะ
ย คันนี้อยู่ไม่นานจริงๆนะผ่อนสองหมื่นต้นๆใครหาอยู่นะบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์
สนใจเนี่ย รีบ ใช่ ก็ลองทักเข้ามา
การขับขี่สนุกตาม confirm ด้วยแล้วลูกค้าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์นะเรามีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับคันนี้ตั้มดูแล้วเขาน่าจะขับอย่างเดียวคนนั่งข้างๆหรือข้างหลังอ่ะใหม่กริบ่เลยแทบจะไม่มีคนนั่งเลย
ใช่ค่ะ นี่ ค่ะ ตัวท็อป ใช ใช่ค่ะ
มีคนขับอย่างเดียวเครื่องเสียงเป็นไงครับอยากฟังเครื่องเสียง
จริงค่ะ โอ้โหเปิดมา
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเพลงเพราะค่ะ เพลงเพราะทุกเพลงอะ
พอนะ
เราฟังทุกแนว
ได้ไหมเพลงเมื่อกี้ได้ไหม
ใช่
ได้นะโอเค ตั้มดูแล้วนะครับ Benz E สามห้าศูนย์ E นะครับ สองจุดศูนย์เอ
สองจุดศูนย์ เอ เอ็ม จี Dynamic ค่ะ
เอ็ม จี Dynamic ปีสองพันสิบเก้า
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเปิดตัวนี่อยู่ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
ค่ะ
วันนี้นะครับ วิสารออโต้คาร์ขายนะครับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
นี่แหละค่ะโอ้โห ด้วยราคาที่ว้าวขนาดนี้
นะ ถูกต้อง ไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลนะครับผม
ใช่ พี่ตั้มคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงนะ เพราะว่ารุ่นนี้ถ้าเกิดว่าตอนออกป้ายแดงพี่ตั้มต้องมีนะถ้าเกิดดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผ่อนประมาณ
ใช่
ห้าหมื่น ผ่อนยาวๆนะ
คันนี้ผ่อน สองหมื่นนิดๆเอง
แต่คันนี้ผ่อนสองหมื่น กว่าบาท ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของ Mercedes-Benz ตัวท็อป รีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง บอกเบอร์ก่อนแล้วเบอร์พี่ตั้มค่ะ
ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ ครับผม
ใช่เดี๋ยวเขาแบบจะรีบจับจองก่อนไง
กับเช่นเดิมนะครับ โปรโมชั่นดีๆ
ใช่ค่ะ
คันนี้ตั้มบอกแล้วอยู่ไม่นานนะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ท่านใดนะครับ ใช้บัตรวีซ่ามาสเตอร์อีซี่บาย
นี่สวยจริง
อีออน นะครับ ผ่อนรถผ่อนบ้านเกิน
ค่ะ
สิบสอง รอบบิลนะครับสามารถมาเช็คสิทธิ์กับตั้มได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าได้สิทธิ์ท่านขับรถกลับบ้านไป
ใช่ค่ะ
ทันที โปรโมชั่นนี้ใช้ได้จริงและทำได้จริงนะครับ
ใช่ค่ะ confirm นะคะ
นะ
สามารถดูรีวิวของเราได้เลยนะ จากหน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ สามารถดูทุกคันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วิสันออโต้คาร์ ดอท คอม ค่ะ
ลูกค้าท่านใดที่เกิดเดือนนี้นะครับ
อ่า
แจ้งเลยครับพี่ผมเกิดเดือนนี้ผมมีโปรโมชั่นวันเกิดให้เร้าใจด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าที่เป็นสลีปเช่นเดิมครับ เอาสลีปมาแลกน้ำมันนะครับ หนึ่งพัน บาท และไม่พลาดคลิปต่อไปฝากกดติดตามตั้มและนิ้งในรายการคนค้นรถว่าตั้มกับนิ้งจะนำรถคันไหนมาเสนอท่านนะครับวันนี้ตั้มและนิ้งไปก่อนครับ
ค่ะ